สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
ค่ะ
Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันอังคารที่ 18 สิงหาคม ตามติดประเด็นเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะติดตามความเคลื่อนไหวค่ะทั้งทิศทางของราคาสินทรัพย์นะคะอย่างทองคำหรือแม้กระทั่งค่ะทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะที่ทำสถิติต่ำที่สุดในรอบ
อืม ค่ะ
28 เดือน หลังจากที่ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนทวีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะล่าสุดนั้นนายโดนัลด์ทรัมป์มีการแบน
อืม
38 บริษัทนะคะใน
ค่ะ
21 ประเทศที่เกี่ยวข้องกับหัวเว่ยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในประเทศที่เกี่ยวข้องนะคะก็รวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะคะดังนั้นบรรยากาศการซื้อขายก็ดูไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ละค่ะกดดันภาพรวมของการลงทุนในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าบริษัทต่างๆจะมีการประกาศผลประกอบการออกมานะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ายังมีปัจจัยที่ดูเหมือนว่าจะทำให้ตลาดนั้นมีการปรับตัวย่อลงไปค่ะ ขณะเดียวกันนักลงทุนก็มีการจับตากันด้วยนะคะ ว่าในวันที่ 17-20 สิงหาคมนี้ทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างไรกันบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อเป็นการเหมือนจะหาเสียงแหละ
อาค่ะ
ชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสมัยที่2 ซึ่งท่านก็บอกว่าจะใช้พื้นที่ทำเนียบขาวนี่แหละค่ะเป็นที่ที่จะกล่าวสุนทรพจน์เพราะว่าอยู่ที่นี่แล้วสบายใจ <laughs>
นะคะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวแล้วค่ะที่ณปัจจุบันนี้นะคะผูกโยงทางด้านการเมืองเกี่ยวข้องกับทางด้านของเศรษฐกิจไม่ใช่เพียงแค่สหรัฐนะคะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปทั่วโลกเลยทีเดียวแล้วค่ะและหนึ่งในประเด็นที่เกิดขึ้นจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะคะกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างภูมิรัฐศาสตร์นั่นก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
-19 นะคะซึ่งทำให้นานาประเทศนั้นมีการตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามกับประเทศจีน
อืม
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้นตอของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นคืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะหลายๆประเทศพยายามที่จะส่งเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปร่วมตรวจสอบแต่ว่าจีนเนี่ยนะคะไม่อนุญาตนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของความขัดแย้งในกรณีนี้เนี่ยนะคะก็ลุกลามบานปลายแล้วค่ะไปถึงกระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับออสเตรเลียนะคะที่ถือได้ว่ามีมิตรสัมพันธ์ที่ดีกันมาเนิ่นนานจากความขัดแย้งดังกล่าวนะคะทำให้จีนนั้นยกเลิกการนำเข้าสินค้าหลายรายการกับทางด้านของออสเตรเลียและล่าสุดนะคะเตรียมที่จะพิจารณาการทุ่มตลาดสินค้าในจีนที่เกี่ยวข้องกับไวน์จากออสเตรเลียด้วยละค่ะโดยประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะกระทรวงพาณิชย์จีนได้ออกแถลงการณ์แล้วค่ะว่ารัฐบาลจีนจะเริ่มทำการตรวจสอบพฤติกรรมการทุ่มตลาดของบริษัทไวน์สัญชาติออสเตรเลียซึ่งโดยปกติแล้วระยะเวลาการตรวจสอบจะแล้วเสร็จภายใน1ปีนะคะและมีแนวโน้มว่าจะต่อเนื่องไปจนถึงปี
อืม ค่ะ
2565 ในช่วงต้นปีก็คือเดือนกุมภาพันธ์โดยมุ่งเป้าไปค่ะที่ไวน์ที่มีขนาดบรรจุ 2 ลิตรหรือว่าน้อยกว่านะคะสถานการณ์ดังกล่าวกดดันทันทีค่ะทำให้ราคาหุ้นนะคะผู้ผลิตไวน์ในออสเตรเลียนั้นปรับตัวลดลงยกตัวอย่างเช่น Treasury Wine Estate นะคะปรับตัวร่วงลงหนักค่ะเกือบ 15% เลยทีเดียวนะคะหนักที่สุดตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมของปีนี้ ภาพรวมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นนะคะว่าความสัมพันธ์ของจีนและออสเตรเลียนั้นตึงเครียดค่ะ โดยที่ออสเตรเลียได้มีการเรียกร้องให้จีนเนี่ยเปิดทางให้คณะผู้ตรวจสอบจากนานาประเทศ เข้าไปสืบค้นต้นตอการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และจีนเองก็ได้ระงับการนำเข้าเนื้อวัวบางส่วนจากออสเตรเลีย เรียกเก็บภาษีนำเข้าข้าวบาเล่จากออสเตรเลียในเดือนพฤษภาคมนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอตรวจสอบเสร็จก็มีการตรวจสอบพฤติกรรมการทุ่มตลาดเรียกว่าตอนนี้เป็นปฏิปักษ์กันระหว่างสองประเทศแล้วค่ะ
คือต้องบอกว่าออสเตรเลียเขาได้รับผลกระทบจากในเรื่องของไวรัสโควิด -19 ที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะเศรษฐกิจของเขามีการปรับตัวลดลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาตรการต่างๆ เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจ แต่ว่าในเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยทางด้านของออสเตรเลียก็บอกว่ายืนยันเลยนะคะว่าจะไม่ใช้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายติดลบ
ค่ะ
แม้ว่าหลายๆประเทศเนี่ยตอนนี้อาจจะไปใช้ในเรื่องของดอกเบี้ยติดลบ เพื่อเป็นการประคับประคองเศรษฐกิจกันด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยวันนี้ค่ะทางด้านของธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะมีการออกมาเปิดเผยค่ะยืนยันกันด้วยนะคะว่าทางด้านของธนาคารกลางออสเตรเลียจะไม่ใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบเหมือนกับประเทศอื่นๆนะคะถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจของเขานั้นจะได้รับผลกระทบจากในเรื่องของไวรัสโควิด -19 และก่อนหน้านี้จะมีมาตรการต่างๆออกมากันแล้วค่ะทางด้านของธนาคารกลางออสเตรเลียหรือว่า RBA เขามีการเปิดเผยรายงานการประชุมเดือนกรกฎาคมพร้อมบอกว่าธนาคารกลางยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปรับนโยบายการเงินที่ใช้อยู่ในปัจจุบันขณะที่กรรมการบริหารของธนาคารกลางส่วนใหญ่ก็ย้ำว่ามีโอกาสที่น้อยมากนะคะที่ธนาคารกลางออสเตรเลียจะใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบหลังจากเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมามีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ 0.25% ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วค่ะและยังคงยืนยันนะคะจะยังดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปอีกค่ะตราบที่ธนาคารเห็นว่ามีความจำเป็นโดยรายงานการประชุมนะคะก็มีการออกมาบอกค่ะก่อนหน้านี้มีมาตรการต่างๆที่นำมาใช้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งโครงการซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยไม่จำกัดจำนวนการจัดหาเงินกู้ให้กับธนาคารพาณิชย์และการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 0.10% สำหรับการชำระบัญชีอัตราแลกเปลี่ยนที่สถาบันการเงินนะฝากไว้กับธนาคารกลางย้ำอีกด้วยว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อาจทำให้เศรษฐกิจออสเตรเลียทรุดตัวลงอย่างรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1930 ขณะที่แนวโน้มเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูงมากค่ะและ GDP อาจจะหดตัวลง 6% ในปีนี้ก่อนที่จะกลับมาขยายตัวประมาณ 5% ในปี 2564 ค่ะ
จากออสเตรเลียนะคะไปดูที่ฮ่องกงกันบ้างค่ะณปัจจุบันนะคะต้องยอมรับว่าหลายๆประเทศนะคะได้รับผลกระทบนะคะและในพื้นที่พิเศษดังกล่าวเกาะที่มีการปกครองพิเศษโดยจีนเนี่ยนะคะหรือว่าฮ่องกงค่ะณปัจจุบันก็ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรนะคะจากสหรัฐอเมริกาด้วยโดยล่าสุดค่ะทางด้านของผู้ปกครองเขตพิเศษนะคะอย่างนางแคลรี่ลัมค่ะระบุบอกว่าตนเองนั้นมีปัญหาในการใช้บัตรเครดิตนะคะเนื่องจากว่านางเองก็ถูกคว่ำบาตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งผลทำให้การใช้บัตรเครดิตที่อยู่ในสังกัดของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกานั้นถูกเขาเรียกว่าถูกกักกันเอาไว้หรือว่ามีการระงับนะคะ ส่งผลทำให้การใช้งานเนี่ยมีปัญหาขัดข้องนะคะ ดังนั้นค่ะทางด้านของนางแคลรี่ลัมผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะคะ ได้ออกมาระบุถึงปัญหาดังกล่าว โดยระบุว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยนะคะ หลังจากที่ถูกรัฐบาลสหรัฐประกาศคว่ำบาตรค่ะ ทั้งนางแคลรี่ลัมพร้อมกับเจ้าหน้าที่จีนอีก 10 รายเพื่อตอบโต้นะคะ ในกรณีของการออกกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงนะคะ ซึ่งเธอเองค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของทางการจีนที่ชื่อว่า CGTN นะคะ ระบุบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกสบายในการใช้บัตรเครดิตอีกต่อไปค่ะ พร้อมกับระบุว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เธอก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของบัตรเครดิตหรอก เธอสนใจที่จะได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลกลางของจีน ในการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะคำสั่งคว่ำบาตรนั้นมันจะมีผลอย่างไรบ้าง มันจะมีผลทำให้มีการอายัดทรัพย์สินในสหรัฐของรายชื่อบุคคลที่มีการถูกคว่ำบาตรค่ะ พวกเขาจะไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆกับชาวอเมริกันนะคะ ในขณะที่บริษัทวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดนั้นยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นอกเหนือจากนี้นะคะ ณ ปัจจุบันค่ะ ในฮ่องกงเองนะคะ ก็ได้มีการเตรียมออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจครั้งที่ 3 เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากเศรษฐกิจฮ่องกงนั้นถูกกดดันอย่างหนักนะคะ หดตัวกว่า 9% ค่ะ ในไตรมาสที่ 2 และนอกเหนือจากนี้ อัตราการว่างงานก็ต่ำนะคะ เรียกว่าอยู่ในการจ้างงานที่ค่อนข้างต่ำนะคะ
อืม
และอัตราการว่างงานสูงนะคะทำสถิติสูงสุดในรอบกว่า
ค่ะ
15 ปีอยู่ที่ 6.2% โดยก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลฮ่องกงนั้นได้มีการใช้มาตรการเยียวยาเศรษฐกิจกว่า 2.9 แสนล้านดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ หรือกว่า 3.74 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เรียกได้ว่าได้รับผลกระทบทั้งความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ
อืม ค่ะ
เรื่องของปัญหาม็อบนะคะในพื้นที่เองหรือแม้กระทั่งล่าสุดการใช้กฎหมายคว่ำบาตรในกรณีที่มีผลจากการใช้กฎหมายความมั่นคงของจีนนั่นเองค่ะ
อืม ต้องบอกว่าตอนนี้ฮ่องกงถือว่ามีปัจจัยเสี่ยงเข้ามารุมเร้านะคะแต่ว่าในเรื่องของฟากฝั่งการลงทุนตลาดหุ้นโดยเฉพาะตลาดที่เป็นห่างเสงนะคะตอนนี้เขามีการปรับแล้วก็ใช้มีการเพิ่มหุ้นตัวเทคขึ้นมาด้วยค่ะเป็นหุ้นของเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งถือว่ามีการสร้างโอกาสความน่าสนใจสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นฮ่องกงกันด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมีการพูดคุยกันว่าความน่าสนใจตรงนี้จะเป็นจังหวะให้นักลงทุนเข้าไปลงทุนได้หรือยังแล้วต้องมีวิธีการอย่างไรช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะฮ่องกงต้องเผชิญกับปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะกฎหมายความมั่นคงในจีนหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของโควิด -19 กันด้วยแต่ว่าล่าสุดนะคะดูเหมือนว่าตลาดหุ้นฮ่องกงเขาจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเอาหุ้นเทคเนี่ยเข้ามาไว้ในตลาดกันด้วยนะคะจะส่งเสริมความน่าสนใจในตลาดหุ้นฮ่องกงมากน้อยอย่างไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะโดยผู้ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำกับเราค่ะคือคุณรัศลันธนไพศาลกิจผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่าย Global Investing จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าวันนี้เราอาจจะมาในตลาดหุ้นที่ใกล้บ้านเรือนเคียงกับเราสักนิดนึงนะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีหลากหลายประเด็นทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยที่อาจจะต้องติดตามกันด้วยพูดถึงตลาดหุ้นฮ่องกงหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของฮ่องกงค่ะเราประเมินกันก่อนดีกว่าค่ะในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจเขาเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าแน่นอนมีผลกระทบต่อการลงทุนด้วยค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับก็จริงๆภาพรวมของเศรษฐกิจเขาอะนะครับพอดีผมเอาชาร์ตมาให้ดูพอดีก็จะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของฮ่องกงเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างชัดเจนได้รับผลกระทบแน่ๆนะครับไม่ว่าจากเรื่องของ
ค่ะ
โรคระบาดโควิด -19 นะครับแล้วก็
อืม
ที่บ้านเขาก็ยังมีเรื่องของการประท้วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็กดดันในแง่ของภาพเศรษฐกิจเขาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆถ้าเราไปดูเนี่ยทางรัฐบาลฮ่องกงล่าสุดเขาก็เพิ่งมีการปรับประมาณการในส่วนของตัว GDP ลงนะครับจากเดิมเนี่ยเขาคาดว่าจะหดตัวเนี่ยประมาณสัก
อืม ค่ะ
4-7 ตอนนี้ก็ คาดการณ์ ติดลบเพิ่มขึ้นนะฮะเป็น 6-8% จริงๆถ้าเราดูในภาพปีนี้ทั้งปีเนี่ยครับก็มีโอกาสที่เศรษฐกิจฮ่องกงเนี่ยน่าจะติดลบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนักที่สุดเลยตั้งแต่ปีวิกฤตเศรษฐกิจปี 97 นะครับก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรคือถ้าภาพเศรษฐกิจเขาคงคิดว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะครับแต่ในทีนี้เองเนี่ยเวลาเราจะลงทุนในตลาดหุ้นเขาอะนะครับก็อย่างที่ท่านนักลงทุนทุกท่านทราบว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวของตลาดหุ้นเขาเองเนี่ยเป็นตัวแทนของตลาดหุ้นจีนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจฮ่องกงจะไม่ดีหรือว่าจะแย่เนี่ยครับแต่ไม่ได้แปลว่าหุ้นในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยจะไม่ดีไปด้วยไม่ได้แปลว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงจะไม่ดีเพราะว่าส่วนใหญ่บริษัทที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยครับเป็นหุ้นจีนซะเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่เมื่อกี้ทางคุณหญิงเกริ่นไว้เลยนะครับก็คือเรื่องของดัชนีตัวหังเสงคือเวลาเราคุยถึงตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับเรามักจะพูดถึงดัชนีหังเสง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งมีข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยก็คือว่าเขามีการปรับดัชนีเนี่ย โดยการปรับหุ้นเข้าออกนะครับคือมีการปรับหุ้น 3ตัวนะครับก็คือหุ้นเสี่ยวมี่
ค่ะ
วูซี่ผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะ
อืม ค่ะ
WU นะครับ XI นะครับแล้วก็อาลีบาบานี่ทุกคนรู้จักแน่ๆ3ตัวนี้เนี่ยคือ2ตัวแรกเนี่ยคือเสี่ยวมี่กับอาลีบาบาเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับส่วนวูซี่เนี่ยก็คือเป็นบริษัทเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
tech เหมือนกันเป็น platform solution อันนี้คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแต่ว่าเขาทำ platform solution ที่เกี่ยวข้องกับการทำพวกผลิตภัณฑ์ชีวภาพคือเป็นกลุ่มเชิง
ค่ะ
healthcare นิดนึงนะครับตามชื่อของเขาเลยนะครับในขณะที่ปรับบริษัท3บริษัทออกจากดัชนีเนี่ยก็คือมีซีโนแลนด์นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับอสังหานะครับ วันวันไชน่าเนี่ยนี้ก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ไชน่าเฉินหัวเอเนจีอันนี้ก็บริษัทพลังงานเลยคือสรุปง่ายๆว่า บริษัทที่ปรับเข้าในดัชนีเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า New Economy ส่วนบริษัทที่ถูกปรับออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียกได้ว่าอยู่ในกลุ่ม
อ๋อค่ะ
Old Economy นั่นเองครับคุณหญิงครับเพราะฉะนั้นในภาพนี้เองเนี่ยมันทำให้ในแง่ของการลงทุนใน
ค่ะ
ETF หรือว่าหุ้นในดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะเพราะเขาเอา
ค่ะ
New Economy เข้าไปเพิ่มขึ้นซึ่ง ตัวของดัชนีฮั่งเส็งผมอยากจะฉายภาพนี้อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับจะฉายภาพให้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยประกอบไปด้วยหุ้น50ตัวซึ่งเกือบครึ่งเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่มการเงินครับคุณหญิงเพราะฉะนั้นจริงกลุ่มการเงินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ
old economy ซะเยอะตอนนี้ตอนที่เขาปรับเอาหุ้น tech เข้าไปที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวมี่อาลีบาบาเนี่ยนะครับก็ทำให้ภาพของสัดส่วนในกลุ่มการเงินหรือกลุ่ม
ค่ะ
old economy เนี่ยลดลงทำให้การลงทุนในเนี่ย
ค่ะ
ETF เนี่ยที่อิงกับดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
ในทางเลือกหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านนักลงทุนก็คือว่า เรามี ETF ตัวหนึ่งที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงที่ชื่อว่า 2800 เนี่ยครับ
ค่ะ
ETF ตัวนี้จะอิงกับดัชนีฮั่งเส็งเลยคือพูดง่ายๆซื้อ ETF ตัวนี้นะครับเหมือนกับได้ซื้อหุ้นเนี่ยชั้นนำ50 ตัวในตลาดหุ้นฮ่องกงซึ่งจริงก็เป็นบริษัทจีนซะเยอะแล้วก็จะรวมไปถึงหุ้น3ตัวที่เพิ่งปรับเข้าไปใหม่ด้วยนะฮะในช่วงถ้าซื้อเข้าใจว่า
อืม ค่ะ
Index จะมีผลในช่วงต้นเดือนหน้านะครับก็นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ
ค่ะ คือการปรับเอา New Economy เข้ามาแทนที่ Old Economy แต่ว่าตลาดหุ้นฮั่งเส็งเนี่ยก็ยังดูเหมือนจะมีความน่าสนใจ ในส่วนของ PE เขาก็ยังอยู่ในระดับต่ำใช่ไหมคะคุณเอิร์ธคะ
ใช่ครับก็อย่างถ้าในชาร์ตนี้ครับคุณหญิงครับเราดูในแง่ของ
ค่ะ
valuation ของตลาดหุ้นนะครับรวมถึงหรือว่าดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยนะครับก็
อืม
P อยู่ประมาณสัก 11.8 เท่าหรือ 12 เท่าซึ่งจริงๆถ้าเราไปเทียบกับโอ้โหตลาดหุ้นหลายๆตลาดนะไม่ว่าจะเป็นอย่างในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย
ค่ะ
PE เราก็ 18-19 เท่าใช่ไหมครับหรือว่าอย่างในสหรัฐเองก็ค่อนข้างสูงกว่านั้นนะครับตลาดหุ้นฮ่องกงเองเนี่ยดัชนีฮั่งเส็งเป็นตลาดนึงที่ผมคิดว่าค่อนข้างถูกนะอาจจะด้วยสาเหตุอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าก็คิดว่าในแง่ของ
ค่ะ ค่ะ
PE เองเนี่ยอยู่ประมาณสัก 12 เท่าซึ่งก็ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตด้วยซ้ำนะครับเพราะจริงๆแล้วในแง่ของ downside risk ของการลงทุนในดัชนีเนี่ยฮะฮั่งเส็งเนี่ยครับก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่ามี
อืม ค่ะ
downside risk ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับตลาดอื่นประกอบกับการที่เขามีการปรับหุ้นที่เป็น New Economy อย่างที่เรียนในตอนต้นเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ความน่าสนใจตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
นอกจากนี้เองเนี่ยก็อยากจะขออนุญาตขยายความว่าจริงๆแล้วมีหุ้น หลายๆตัวนะครับที่อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยยกตัวอย่างอย่างหุ้นตัวนี้ฮะที่ชื่อว่า
อืม ค่ะ
NetEase นะครับตัวสัญลักษณ์เนี่ยเขาชื่อว่า9999 เลยนะคือปกติหุ้นที่อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ย สัญลักษณ์เขาเนี่ยครับเขาจะใช้เป็นตัวเลขนะครับซึ่งตัวนี้เองก็เพิ่ง
ค่ะ
list เข้าไปเป็น dual listing นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ผลิตเกมฮะสัญชาติจีนก็คือเป็นคู่แข่งกับ Tencent นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยก็จะบอกว่างบในไตรมาสล่าสุดก็ประกาศออกมาได้ค่อนข้างดีเลยด้วยดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ของเกมธุรกิจนวัตกรรมที่โตได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วเขามีเกมในส่วนของที่เป็น
ค่ะ
Harry Potter ด้วยนะครับตัว NetEase เนี่ยครับก็คือถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยซึ่ง
ค่ะ
Morgan Stanley ที่เป็นพันธมิตรทางด้าน Research ของหลักทรัพย์บัวหลวงเราเนี่ยก็ให้ target price หุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่ที่600นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับตัวของ
อืม
NetEase นะครับอันนี้ก็เป็น target price ที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เป็นตัว S ครับ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเรามองกันเนี่ยโอกาสความน่าสนใจของตลาดหุ้นฮ่องกงหรือว่าฮั่งเส็งยังคงมีอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลงทุนผ่านกองทุน ETF ที่เมื่อสักครู่นี้คุณเอิร์ธแนะนำกันได้ด้วยนะคะ แนวโน้มนะคะเรามองในอนาคตยังไงดีคะแนะนำให้นักลงทุนมั่นใจกันสักนิดหนึ่งสำหรับตลาดหุ้นฮั่งเส็งอะค่ะ
ใช่ครับ ครับสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงหรือว่าดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยก็อยากจะ <coughs> โทษครับแนะนำท่านนักลงทุนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยเป็นเหมือนเป็น
ค่ะ
gateway หรือว่าเป็นประตูนะครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนในหุ้นจีนได้สะดวกมากขึ้นคือฮ่องกงยังไงเนี่ยก็ยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินของเอเชียนะครับและด้วยความที่เขา
อืม ค่ะ อา ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาถูกปกครองโดยประเทศอังกฤษซึ่งระบบกฎหมายเขาเป็น basic law ที่เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับในขณะที่จีนเองเนี่ย
ค่ะ
ประเทศเขาเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยในแง่ของตลาดหุ้นเองหรือว่าในแง่ของภาคประเทศเองเนี่ยยังไงฮ่องกงก็ได้รับการยอมรับจากนักลงทุนทั่วโลกมากกว่านะครับในขณะซึ่งจีนเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็รับรู้ถึงเรื่องนี้เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็คงไม่เอาบริษัทใหญ่ๆอย่างอาลีบาบาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เข้ามาจดที่เป็น secondary listing เนี่ยในตลาดหุ้นฮ่องกงเลยเพราะว่าอย่างอาลีบาบาเนี่ยจดในตลาดหุ้นสหรัฐด้วยใช่ไหมครับแล้วเขาก็มา
ค่ะ ค่ะ
ทำ secondary listing ในตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยคือจีนเองก็เลือกที่จะเอาบริษัทที่เป็น flagship ของประเทศเขาเนี่ยมาจดในฮ่องกงแทนที่จะไปจดในตลาดหุ้นจีน
ค่ะ
นั่นผมก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันแปลว่าทางจีนเองเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นว่าตลาดหุ้นฮ่องกงเองเนี่ยยังเป็นศูนย์กลางทางการเงินอยู่แล้วก็เป็นที่ยอมรับของนักลงทุนมากกว่าว่าจริงๆผมคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นฮ่องกงเองเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะแล้วจริงๆฮ่องกงก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับคุณหญิงเราสามารถไป
อ๋อ ค่ะ
เยี่ยมชมได้นะแล้วก็หุ้นเองหลายๆตัวก็เป็นหุ้นที่เราคุ้นเคยนะครับอย่างอาลีบาบาในการซื้อสินค้าออนไลน์เลยเนี่ยเราผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้เคยซื้อไม่ว่าจะเป็นวันคนโสดใช่ไหมครับแล้วก็ได้ซื้อสินค้าของเขานะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่วันนี้คุณเอิร์ธนำมาแนะนำกันด้วยนะคะคุณเอิร์ธค่ะช่วงนี้เราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรของทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกันบ้างไหมคะ
ก็จริงๆตอนนี้นะครับก็เรามี โปรโมชั่นนะครับก็คืออยากจะเรียนท่านนักลงทุนทุกท่านว่าเรามีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็คือต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นที่พิเศษจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเมื่อเปิดบัญชีลงทุนต่างประเทศเนี่ยแล้วก็มีปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ยครับต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไปนะครับรับไปเลยนะครับตัวของ
ค่ะ ค่ะ
Starbucks e-คูปองนะครับมูลค่า500บาทนะครับก็คือมียอดเทรดในช่วงเดือนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการฉลองครบรอบ
อืม
1ปีโปรโมชั่นพิเศษเรานะครับแล้วไม่แน่ใจพอจะมีเวลาเหลือสักนิดนึงไหมครับคุณหญิงครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
ครับอยากจะขอปิดท้ายนิดนึงว่าพอดีมีประเด็นที่ผมว่าเป็นนักลงทุนอาจจะสนใจแล้วก็ถามเขาเยอะก็คือเป็นประเด็นเรื่องของตัวทองนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทองเองเนี่ย
ประเด็นร้อน ค่ะ ค่ะ
ช่วงมีการปรับฐานเล็กน้อยนะแต่ก็เมื่อคืนก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วซึ่งจริงเทรนด์ตรงนี้มันก็เห็นเนี่ยผมเอาภาพที่เป็นค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกับค่าตัวทองเนี่ยครับให้เห็นว่าโอ้โหมันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่สวนทางกันเลยแล้วก็คุณปู่นะครับวอร์เรน
อืม
บัฟเฟตต์เองเนี่ยก็มีท่านมีการเขาเรียกว่าอะไรไปซื้อบริษัทเหมืองทองซึ่งก็เป็นอะไรที่ผมว่า
ค่ะ อืม
โอ้เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าท่านเคยพูดใช่สร้างความฮือฮามากๆเลยซึ่งท่านก็เคยเหมือนบอกว่าโอ้ทองนี่เป็นสินทรัพย์ที่แบบไม่ได้มีผลกำไรนะครับเป็นเรื่องราวนั้นท่านก็ไม่ได้ลงทุนแต่ว่ารอบนี้ท่านไปลงทุนละในบริษัทเหมืองทองเพราะฉะนั้นก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเอ๊ะหรือว่าท่านจะเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ซึ่งผมว่าน่าสนใจทีนี้ถามว่าถ้าเราจะลงทุนตามคุณปู่วอร์เรน
สร้างความฮือฮาอยู่นะคะ ค่ะ ค่ะ
บัฟเฟตต์เองเนี่ยผมว่ามีทางเลือกหนึ่งที่ให้นักลงทุนลองดูเป็นแนวทางนะครับก็คือการลงทุนใน
ค่ะ
ETF ที่ชื่อว่า GDX ตัวนี้เป็น ETF ที่อิงกับหุ้นเหมืองทองคำซึ่งตัวนี้เราใส่ไว้ในโมเดลพอร์ตของทีม
อาค่ะ อือฮึ
BLS Global Investing ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอีกทางเลือกคือแทนที่เราจะไปลงในตัวเดียวที่คุณปู่บัฟเฟตต์ลงใช่ไหมเราลงไปในหุ้นเหมืองทองหลายๆตัวเลยได้กระจายเลยก็คือลงผ่าน
ค่ะ
ETF นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะคะวันนี้พูดคุยกับคุณเอิร์ธได้ในหลายประเด็นเลยนะคะทั้งในมุมมองของตลาดหุ้นฮ่องกงและที่สำคัญก็ยังมีมุมมองเกี่ยวกับในเรื่องของ
ครับ
ETF ทองคำกันด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณเอิร์ธมากเลยค่ะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องปิดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
9.20 จุดค่ะ กลุ่มแบงก์ก็ช่วยหนุนนำตลาดขึ้นมาได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีประเด็นอะไรใหม่ๆที่นักลงทุนจับตานะคะ แต่ว่าก็ยังรอในเรื่องของปัจจัยในประเทศนี่แหละค่ะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าแม้แต่การประชุมศบคเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้จะมีมาตรการอะไรใหม่ๆออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยหรือเปล่านะคะเลยทำให้วันนี้ค่ะหุ้นไทยปิดกันไป
ค่ะ
1,330.11 จุด เพิ่มขึ้นมา 9.20 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย 85,000 ขออภัยค่ะ 1855.87 ล้านบาท นักวิเคราะห์มีการเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้นักลงทุนก็ยังมีความคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ด้วย พรุ่งนี้ก็น่าจะมองว่าตลาดยังคงไซด์เวย์ค่ะ แนวรับ 1,320 จุด ส่วนแนวต้าน 1,330 จุด วันนี้มีแต่รายย่อยขายกันไปนะคะ 1,063 ล้านบาท สถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็ต่างประเทศมีการซื้อกลับเข้ามาค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นโซนเอเชียนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นเกาหลีใต้นั้นเป็นผู้ที่นำทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นในโซนเอเชียปรับตัวลดลงนะคะแตกต่างจากไทยเพราะว่าไทยเนี่ยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มธนาคารที่มีแรงซื้อเข้ามาคึกคักหลังจากที่ธปท.บอกว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าเงินกองทุนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเดี๋ยวจะให้ปันผลกันได้นะคะส่วนตลาดหุ้นในโซนเอเชียได้รับผลกระทบค่ะจากการแพร่ระบาดในระลอกที่2นะคะที่เป็นกังวลกันเพิ่มขึ้นมากนะคะดังนั้นก็เลยส่งผลทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นแต่ละตลาดนั้นลงไปเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบยกเว้นตลาดหุ้นจีนละค่ะ ส่วนทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะเงินบาทในวันนี้นะคะขยับขึ้นมาแข็งค่าเล็กน้อยจากวานนี้นะคะเมื่อวานปิดไปที่31บาท20สตางค์วันนี้ปิดที่31บาท15สตางค์พรุ่งนี้นะคะมองที่31บาท10สตางค์ถึง20สตางค์ค่ะ
ค่ะ ฝากฝั่งสหรัฐนะคะค่ำคืนนี้มีการเปิดเผยตัวเลขหลายตัวเลยนะคะแล้วก็ทิศทางสดใสเป็นบวกทีเดียวนะคะต่อในเรื่องของภาพรวมการลงทุนค่ะตัวเลขการอนุญาตเริ่มสร้างบ้านในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะพบว่าอยู่ที่ 1.496 ล้านค่ะสูงกว่าที่คาดการไว้ 1.24 ล้านนะคะขณะเดียวกันในส่วนของการประกาศผลประกอบการนะคะอย่าง Walmart บริษัทค้าปลีกรายใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยว่ายอดขายออนไลน์ในสหรัฐปรับเพิ่มขึ้น 97% ในไตรมาสที่ 2 ซึ่งก็ทำให้ผลประกอบการของเขานั้นมีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะรายได้จากการดำเนินงานก็เพิ่มขึ้น 8.5% สู่ระดับ 6.1 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 2 เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งตัวนะคะ Home Depot ก็บอกว่าปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะกำไรของเขาเพิ่มขึ้น 25% นะคะเป็น 4.33 พันล้านดอลลาร์ขณะที่ยอดขายของเขาก็เพิ่มขึ้นมา 23% เช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนค่ำคืนวันนี้นะคะตลาดหุ้นในโซนยุโรปได้รับแรงเก็งกำไรนะคะในหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เริ่มจะมีการเจรจาการเปิดประเทศระหว่างกันนะคะแต่ว่าการแพร่ระบาดในระลอกที่2ก็ค่อนข้างรุนแรงก็ต้องรอจับตากันละค่ะนี่ก็คือประเด็นทั้งหมดนะคะที่นำมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้พรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ